ครับถ้าพูดถึงเรื่องหนี้สินนี่นะครับใครๆแล้วก็ไม่อยากเป็นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากเป็นหนี้ถูกไหมครับ แต่ก็ว่าคนมีหนี้เป็นคนที่มีเครดิตนะ เออเป็นคนที่มีเครดิตคุณอยากเป็นคนมีเครดิตไหมล่ะ มีเครดิตแล้วมีหนี้เต็มหลังเนี่ยมีเครดิตแล้วมีแต่หนี้แต่สินเนี่ยคุณอยากเป็นไหมล่ะ ง่ายนิดเดียวนะง่ายนิดเดียวถ้าใครอยากมีเครดิตนะวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องหนี้คนเป็นหนี้ ไม่มีโลกคือลาภอันประเสริฐนะ นี่คือคำกล่าวหนึ่ง แต่การไม่มีหนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดก็อีกนี่แหละก็คือคำกล่าวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะมีแล้วมันเป็นทุกข์ใจทุกอกทุกข์ใจหามาเท่าไหร่ก็หาใช้แต่หนี้นั่นแหละนะวันนี้ก็จะมาเอาลักษณะเส้นที่เป็นหนี้แล้วกัน การที่คนเราจะเป็นหนี้มีสีมีหนี้สินขึ้นมาเนี่ยนะครับ การที่จะดูว่าใครจะเป็นหนี้มีหนี้มีสินนี่มันก็คือต้องมี เอาง่ายเลยนะมันก็คือจะเกี่ยวกับเส้นเส้นที่มันเกี่ยวกับด้านของเครดิตนั่นแหละนะครับ มันก็คือเส้นอาทิตย์นั่นแหละ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่จะเป็นหนี้เป็นสินมันก็มีหลายหลายรูปแบบรูปแบบของเส้นนะ แต่ทีนี้ก็จะมายกตัวอย่างให้ดู ว่าคนที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยมันจะมีลักษณะเส้นเด่นๆใดๆที่เห็นได้ชัดก่อนนะ อย่างแรกเลย คนที่เป็นหนี้เป็นสินแบบหนี้มาเยอะมากๆนะ หนี้ไปกับรายจ่ายดีกว่าคนที่มีหนี้ไปกับรายจ่ายใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยบ้างซื้อนั่นซื้อนี่บ้าง เนี่ยมันก็จะมักจะมีเส้นลงในช่องหมดเปลืองก็คือเส้นหัวใจนี่แหละ มันก็มีลักษณะว่าทุกข์ทุกข์ใจเพราะอะไรทุกข์เพราะ มันมีรายจ่ายหมดเปลืองสิ้นเปลืองไปเยอะ นะเห็นอะไรดีๆที่สวยงามก็อยากซื้ออยากได้อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะต้องมีประกอบกับเส้นวาสนาด้วยนะ แต่ว่าไปแล้วนะเส้นวาสนาเนี่ย ไม่ว่ามันจะยาวจะสั้นก็เป็นหนี้ได้หมดนะครับแต่ที่หลักๆที่มาบ่อยก็คือ คนที่มีเส้นวาสนา ไม่ผ่านเส้นสมองนี่แหละ การเป็นหนี้เป็นสินมันก็มีได้ง่าย เวลาจะใช้จะคืนอะไรเขาไปเนี่ย มันก็กินระยะเวลานานอย่างนี้นะ แต่ถ้าคนมีคนที่มีเส้นวาสนาถึงใจถึงจะเป็นหนี้เป็นสิน มันก็ยังพอหยิบมันก็ยังพอมีวิธีที่จะชำระหนี้ไปได้หมดได้เร็วอยู่เหมือนกัน นะครับ เส้นหนี้สินต้องมีไหมเส้นหนี้สิน อันนี้ต้องบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมีเสมอไป นะไอ้เส้นหนี้สินเนี่ยก็คือเส้นลักษณะแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องมีเสมอไปเพราะบางคนไม่มีเส้นหนี้สินแต่มีหนี้บ้านเบิกก็เยอะแยะไปนะครับ ที่สำคัญการเป็นหนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวเรื่องอะไรมันด้านของเครดิต เครดิตชื่อเสียงมันก็ต้องกลายเป็นชื่อเสียก็เส้นเนี่ยมันก็จะต้องมาอย่างนี้แหละนี่เส้นอาทิตย์จะลงช่องเสียหาย เส้นเดียว ก็แล้วแต่ถ้าเส้นอย่างนี้เป็นหลายๆเส้นนี่แสดงว่า จ่ายหลายครั้งหมดหลายครั้ง ใช้จ่ายเยอะนะครับค่อยๆผ่อนค่อยๆจ่ายไปอย่างนี้นะ เส้นเนี่ยมันจะตัดมาอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะต้องมีเส้นอาทิตย์นี่แหละเสียหายด้วยคนที่เป็นหนี้เป็นสินเยอะๆแล้วก็เส้นใจก็ลงช่อง เส้นวาสนาก็สั้นอีก เนี่ยแค่สามจุดนี้ก็เท่ากับว่า คุณมีโอกาสจะเป็นหนี้แล้ว ถ้าเส้นวาสนายาวก็เป็นหนี้ได้อย่างที่บอก ยิ่งอันเนี้ยเส้นสมองกับเส้นหัวใจห่างๆแล้วมีเส้นในลงช่องเนี่ย ไม่ระมัดระวังรอบคอบนะทำตามอารมณ์ตัวเองใจอ่อนใจดีเกินไป นะถ้าเส้นสมองกับเส้นหัวใจมันห่างกันด้วยนะ หนี้สินมันก็เลยเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆอีก คือมันก็มีหลายจุดที่จะต้องจับสังเกตเอานะครับ มีหลายจุดหลายที่นะ บางคนเป็นหนี้เพราะตัวเองใช้จ่ายหมดเปลืองภาระในบ้านเยอะ บางคนเป็นหนี้ เพราะญาติพี่น้องเพราะคนในครอบครัว ญาติผู้ใหญ่ทำไว้ให้อย่างนี้แฟนทำไว้ให้แล้วมันก็ทิ้งไปอย่างเงี้ย ถ้าเส้นมาอย่างนี้ล่ะเส้นมาอย่างนี้มีหนี้ไหมมีหนี้ที่เกิดจากใครทำให้ ญาติพี่น้องคนในครอบครัวเนี่ยตัวเองต้องมารับใช้ให้คนอื่นเขา ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีหนี้สักบาท นะ เส้นตัวนี้มันก็เลยจะห่างด้วยเนี่ยเส้นตัวนี้ เส้นสมองกับเส้นหัวใจก็จะห่างด้วยนะ และเส้นคุ้มกัน มักจะห้อยข้างเส้นชีวิต ห้อยออกมาอย่างนี้ห่างๆเลยนะห่างๆเลยอันนี้แหละ รับภาระหมดทุกอย่างนี่แหละ เนี่ยคนที่รับภาระอะไรต่างๆในบ้านมักจะมีเส้นพวกนี้ ห่างจากเส้นชีวิต คนในครอบครัวคนใกล้ตัวนั่นแหละทำไว้ให้ จึงเกิดเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมาอย่างนี้นะครับ บางคนก็มันก็มีหนี้อีกก็จะเสียในตำแหน่งเนินหลักฐาน อาเนินหลักฐานเนินหลักทรัพย์นี่จะมีเส้นวิ่งเข้ามาชน ให้หลายเส้นบ้าง คือเนินเนินหลักเนินหลักฐานไม่สวยแหละ นะเนินหลักฐานไม่สวย ก็คือการเงินทรัพย์สินต่างๆที่จะเก็บออมเอาไว้ใช้ในปัจจุบันและอนาคตนี่มันไม่เหลือมันไม่มีอย่างนี้นะครับ บางคนก็เป็นหนี้บ้านอ่าเป็นหนี้บ้าน บางคนที่เป็นหนี้บ้านประมาณว่า ต้องต้องผ่อนในระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ ปีนี่นะมันมันก็จะมีสัญลักษณ์ เป็นลักษณะของเส้นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ห้อยข้างๆเนี่ย หมายถึงว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้มันคือตัวแทนของเป็นเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยเอาเครดิตตัวนี้เนี่ยไปเชื่อม นะมันมันก็จะมีเส้นเครดิตนี่แหละลากเข้ามาด้วยนะ เนี่ยก็จะมีเส้นเครดิตจากมุมนี้ นะเส้นเครดิตลากเข้ามาหาเส้นวงศุกร์อีกทีหนึ่ง เนี่ยมันจะมีเส้นวงพระศุกร์ของมันออกมาอย่างนี้มาตัดอย่างนี้ เส้นวงศุกร์จะไม่สวยสั้นๆบ้าง อันนี้ก็เกิดจากเป็นหนี้เหมือนกัน ที่บอกว่ามันมีหลายจุดนะครับ ทีนี้ไปดูมือมือมือจริงๆอีกมือหนึ่งนะมือจริงๆอีกมือหนึ่ง มือจริงๆที่เป็นหนี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลักษณะมือแบบนี้เสมอไปหรือเส้นลงแบบนี้เสมอไปนะครับก็สามารถมีหนี้ได้เพราะอย่างที่บอกว่ามันมีหลายจุดหลายที่นะ ไหนไม่ดูดูในตำแหน่งของ เส้นอาทิตย์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับด้านของเครดิต มันก็จะมีเส้นแตกๆลง นะโลกค้ำช่วยให้เดือดร้อนเห็นไหมเส้นเนี้ย แล้วก็ลงช่องผิดหวังอีกอย่างเงี้ย ได้ทั้งความเสียหายได้ทั้งความผิดหวังเข้ามา เนี่ยก็มีเส้นเครดิตก็ลากมาอีกมาเชื่อมกันนี่ อันนี้ก็นี่เยอะเหมือนกันนะคนมีนี่เยอะ แล้วก็เส้นคุ้มกันห้อยข้างเส้นชีวิตอีกเห็นไหม มันจะหลายจุดอยู่นะครับ มันก็จะมีเส้นตัดในเนินเสาเนี่ย มีการกระบาดตัดเห็นไหมก็ทุกเรื่องเป็นหนี้เป็นสินอีกนะครับ มีปัญหามีคดีก็คือตัวนี้แหละกากบาทตัวนี้ บวกกับเส้นพวกนี้เนี่ย เส้นที่ออกจากเนิน เนินอังคารต่ำจากเส้นสมองที่ฉีกลงมาเนินอังคารต่ำนี่คือการวางแผนมารอบคอบแล้วตัวนี้ เส้นหัวใจเนี่ยตัวนี้ก็ห่างเห็นไหมเนี่ยก็ห่างเยอะ ถือว่าห่างอยู่นะครับ เส้นวาสนาก็สั้นนะ เส้นเนินหลักฐานก็ไม่สวยไหมมีเส้นวิ่งมาตัดอีก
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่บางคนจะมีลักษณะเส้นแบบนี้อีกเหมือนกันอันนี้ให้เส้นชีวิตก่อนนะ ก็จะมีแนวของเส้นอาทิตย์อันนี้คือสมมติว่าเป็นเส้นอาทิตย์ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีเส้นอีกตัวหนึ่งตัดมาอย่างนี้เลย ตัดมาอย่างนี้แล้วเป็นง่าม เอาเป็นง่ามแทงลงอย่างนี้ เนี่ย มีแค่นี้จุดนี้จุดเดียวนี่บวกกับเส้นวาสนาที่ ขาดขาดสั้นๆเนี่ย อันนี้ก็หนี้เยอะแล้วนี่เนี่ยก็มีหนี้เยอะแล้วนี่ ออกมาอย่างนี้เป็นเป็นเส้นเส้นตัด เส้นตัดที่ใหญ่กว่าเส้นหลักเส้นตัดที่ใหญ่กว่าเส้นอาทิตย์นี้ หนักครับเป็นปัญหาหนี้สินที่หนักเคลียร์ไม่หมดเคลียร์ไม่จบ สักทีก็คือเส้นลักษณะแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
คือการที่จะดูว่าใครเป็นหนี้มีหนี้หรือไม่มีหนี้นี่มันก็ต้องสันนิษฐานมาจากสิ่งที่ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเป็นหนี้มันคืออะไรมันคือด้านของเครดิตมันคือความน่าเชื่อถือ อะไรที่มันเกี่ยวกับความเครดิตน่าเชื่อถือนี่ มันจะต้องเสียหายมันจะต้องมีคำว่าผิดหวังเข้ามาคือเส้นนั่นแหละมันจะต้องมีเส้นเสียหายเส้นผิดหวัง ก็คือเส้นอาทิตย์บ้าง เสีย เส้นวาสนา เส้นหนี้สิน เส้นหัวใจเส้นวงประสุกเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความอ่อนไหว เส้นสมองกับเส้น หัวใจที่ห่างอย่างเงี้ยนะก็คือการไม่รอบคอบแล้วอย่างเงี้ยนะ และอีกอย่างนึงก็คือสัญลักษณ์ที่มันเป็นเกาะด้วยบางทีบางครั้ง มือที่สวยหรอกแต่ว่ามัน มันมีเกาะตัวใหญ่ๆมาอยู่ในเส้นวาสนาอย่างนี้โป่งๆมาอย่างนี้เนี่ย มันล้มล้มเหลวก็เกิดเสียหายมันก็เกิดเป็นหนี้เป็นสินจากจุดนี้จุดเดียวมาเลยต่อยาว ก็มีนะ เนี่ยดูว่าการดูที่ว่าดูการเป็นหนี้มันมีหลายจุด นะครับมันมีหลายจุดไม่ใช่แค่แบบใดแบบหนึ่งมันหลายจุดหลายที่อยู่ เพียงแต่ว่าเอามานำเสนอใน หลักการให้ดูเท่านั้นเองนะครับวันนี้ เกี่ยวกับคนมีหนี้นะครับ หรืออย่างบางคนก็เส้นชีวิตขาดหรือมีเส้นวิ่งเข้ามาชนปันอย่างเงี้ย อย่างงานกำลังมาดีๆเนี่ยก็เกิดปัญหาล้มคืนลงในจุดที่เส้นมันตัดมาเนี่ย นะกำลังได้ดีๆเนี่ยมันก็เกิดปัญหาได้จุดนี้ก็ทำให้เกิดได้เป็นจุดจุดของการเป็นหนี้ได้แล้ว เนี่ยนะครับมันก็คือจากจุดเล็กจุดน้อยไป ก็มีนะครับแต่ตัวหลักๆของมันก็คือ เส้นหัวใจ เส้นอาทิตย์เส้นวาสนาเนินบีบเนินแคบเนินยุบมากน้อยแค่ไหนไหมนั่นมันก็คือบ่งบอกถึงสภาวะการเงินที่มันจะเข้ามาได้น้อย ด้วยอีกเช่นกันนะครับสภาวะองค์ประกอบของเส้นอื่นๆก็คือพวกเส้นกรรมอารมณ์เส้นหัวใจพวกนี้นะ มาเป็นจุดสมทบเส้นตัดเส้นอุปสรรคเกาะพวกนี้นะครับ มันก็ล้วนแล้วแต่ว่ามาเป็นองค์ประกอบเข้ามาเสริม ในจุดช่วงอายุบ้างก็เป็นจุดช่วงอายุบ้างบางทีก็ จากความผิดพลาดจากธุรกิจการงานที่ทำบ้างอย่างนี้นะครับ เลยเป็นสัญลักษณ์ของการสูญเสียปรากฏบนฝ่ามือนะครับ ก่อนจบขอฝากไปว่ามีหนี้คือความทุกข์เข็ญถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเป็นหนี้ การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐจำไว้เถิดไม่มีหนี้ดีที่สุดไม่มีหนี้ดีที่สุดนะครับ
Okay. Yeah.